อนุญาตหลายๆน้ำออก เศร้ามีแห้ง <laughs> อนุญาต พี่น้องนะครับเนาะมาเด็กกมูวันนี้ล่ำให้ผู้เฒ่าฟังจักเล็กจักหน่อยซะก่อนเนาะ จังคอยเต้นคอยยาวกันไปนะครับถือว่ามา ซอย พี่น้องหมอลำก็ดีทั้งพี่น้องเจ้าภาพนำ เอาโอละนอจากบาทอาจารย์หมอแค้นเอา เอาละฮะนี่จังว่าบุญไอ้บุญ ละจังว่าบุญไอ้บุญมีบุญน้อยบุญใหญ่บุญไกลบุญกาบุญสลองสาลาบุญปั่นเขาเกีในบุญผีกินน้ำ อันนี้แม่นบุญคาดบุญทำบุญพ่อบุญแม่บุญพี่บุญน้องได้สร้างขึ้นมาเมื่อนี้ ถือว่าเป็นงานอุปสมบท เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปหาแม่จันหรือว่าแม่ติ่งของเฮา ผู้ล่วงเสียหายตายเสียจากไขว่ามาเมื่อนี้บุญพงขาหมอลำพรศักดิ์นี่กะหลาย สายหมอลำเทียมงานเพชรชุมพวงก็ดีเพชรชลาพรก็ดีถือว่าบุญหลายสายยาว ได้มาห่วมบุญห่วมท่านเมื่อนี้ ผู้ขาหมอลำพรศักดิ์จึงขอกล่าวคำว่าสัพเพสัตตาเวลาหนตู ละจังว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาเป็นเพื่อนทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์สาดือ ละจังว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาเป็นเพื่อนสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่ามีบาปมีเวรอย่ามีบาปมีเวรให้หนีเวรหนีห่าง ในคืน นี้ โอ้ ละนอ คนฟังเอ่ย เอาล่ะนี่เพิ่นว่าการลำนี้บางคนสิว่าง่ายบางคนว่ายากหลายสารพัดแต่สิว่าไหลเล่เหลี่ยมกลสารพัดแต่สิคนคนบายแนวมักแนวใดดีแนวใดคักก็อยากฟังแนวนั้นให้มันท่านใจท่านหูคนยุกจรวดระวังหวดพี่น้องให้เห็นหูคู่สู่แนวก็เหตุฉะนั้นถามเขาเข้าหูแล้วจังหามวนปรึกษาเพื่อบ่เสียเวลาคนฟังนั่งโดนทนง่วงพวกคนฟังจมหมอลำหมอท่านถึงสวงหมอลำจำให้แน่บอกทั้งพ่อทั้งแม่บอกให้จันเลงเจ้าเสียหันเข้าไฟก่อน ขอโทษเถอะครับจะสะเฝ้าเดือดร้อนรอก่อนประเดี๋ยวเดียวคือเดี๋ยวนี้เกี่ยวกำลังปิ่นเกี่ยวอย่าเฝ้าหมุนมันลุยให้หมอลำสองคนเขานั้นคุยหาสนทนาหาเหตุให้สังเกตบอนจอนสิลำจันเรื่องใดให้กับดีขอตายใส่ได้ใหญ่เพื่อนเสียงานกับใหญ่พันผิดกันมวนหูดูได้หมอจึงหนึ่งขืนหาดมาจักว่าเรื่องอะไรถึงพองถามมองสอบหาผลหาเหตุจักว่าคุยจักว่าเทศจักว่าลำว่าเตยบนบาอยู่กับมีเห็นมาหลายแบบนี้จึงขอตัวจะถือสาพอสถานคือกันแม่สถานคือกันผู้ฟังอยู่ทางไตหมอลำไปผิดมองผิดของตาต่อไตหมอลำไปหมอถึกมองปอกของลางขึ้นใส่ทางพอเจ้าภาพคือกันแม่เจ้าภาพคือกันเห็นว่าเจ้าในจ้างกายาคมเหงเขาหลายละรู้จักนักจักเบาคิดบังเขาเราบังคิดว่าเสียเงินจ้างเต็กเลยบ่แม่นพอเต็กเลยบ่แม่นแม่คิดบังใจละก็แน่บาตาเขาละบ่ได้งานเจ้ากะเราเสีย หมอลำขากันตายพี่น้องผู้นั่งฟังลำอยู่นี่ก็บ่ได้กินเนื้อคือดังกวงฟันเด้อครับแม้แต่เสียทำให้เสียงานกับยากน้ำเจ้าของบ้านฉะนั้นขออภัยเด้อท่านหมอลำที่เป็นครูคำแพงเอ้ย มันกันนะมือ คืองามครับแต่บายเนี่ย หมอลำชุมพวงทั้งเดาทั้งกอดคือจังบ่ให้เขา โอ้ เป็นผู้ยิ่งที่ถือลักษณะอยู่บนกันนะจับไม้กันนะ เนื้ออ่อนงอนเจียง เมียอ้ายบ่มานำ จับปุ๊บลูบปั๊บหนึ่งเนื้ออ่อน งอนเจียงกันนะ เอิกผายไรเพียง จังดีหีหมอย ถือลักษณะอยู่ตัว เออ หีหมู อีนางมึงเห็นปูมึงเต้นบ่บางหัน <laughs> ปูกับลูกไผ่เต้นคู่กัน เป็นตะเบิงอยู่ อันนี้กับปูคือกันละล่ำอยู่นี่ก็ได้ เพลงอีหยังอีนั่ง เพลงอีหยัง เอาไม่ห้างมันบ่
ซอยซอยนกแต่แต่บินไปทางไหนกับบ่ฮู้แต่ว่าอยู่เทิงบ่มีน้ำเย็นจักขวดเด้อ อยากน้ำเย็นน่ะแม่ บ่แม่นหยังดอกนี่สอยเด้อ ฮู้จักสอยกินแน่นี่ก็ได้
จักละ ก็บ่ได้แยกเบิ่งเนาะ เดี๋ยวพ่อจัดให้อยู่ เป้า กับพี่กับน้องกันเนี่ยจะติเขียวก็ปันเจ้าของได้จ้างไรเถอะ <laughs> จะติจัดให้แล้วไหม เพียงหยังก็ว่างั้น บ่ เอาไหวพ่อไหวแม่เฒ่าแก่เจ้าภาพศรัทธาผู้เพิ่นสั่งนำทำบุญขึ้นมามื้อนี้ถือว่าบุญคุณหลายนี่ล่ะเพิ่นว่าสร้างหยังบ่ทอสร้างนำทำบุญคุณหยังบ่ทอคุณพ่อคุณแม่แก่หยังบ่ทอแก่คุณแก่ซากขาดหยังบ่ทอขาดศีลธรรม น้ำหยังบ่ทอน้ำขว้างพระเจ้าเศร้าหยังบ่ทอเศร้าบาดสิลมสิตาย คนของเฮาเกิดขึ้นมาแล้วว่าเกิดยากหยังตัวแม่เกิดยากบาดสีลมหายตายจากกันไปมันมาความตายนี่แข็งคอสุมาอาดยัง ขึ้นขี่สร้างก็ไปน้ำขึ้นขี่รถก็ไปน้ำบอกว่านี่บ่พ้น ลง น้ำก็เราตาย เราบอกว่าน้องแล้วก็คือดังกันหมดไปมองเดียวกันเหมือดอีพอเอ้ยบ่เคยพ้นละแม่นสิมีเงินล้านก็ตายไปดอกคือ เก่า โอ้ยองค์พระพุทธเจ้าสอนไว้ดอกแม่นจริงท่านว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นจนหรือรวยก็จะตายกันไปทั้งนั้น เมื่อนี่เป็นชิวของแม่ยายติ่ง อาชิวต่อไปอาซิแมนของมาแค้นพาดนี่ก็ได้ หมอลำกับชิวต่อไป คอยกับบ่เฝ้าคือกัน เพราะฉะนั้นแล้วสังขารสังขารา อย่าแต่ไปคิดอย่างไรอย่าแต่ไปแพงไว้ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพ้นเบิ่งแล้วเบิ่งคักๆแล้วสังขารน่ะบ่แม่นของเฮาจักอันจักอย่าง ซ้ำกันกับของขี่ย่างได้ จังไหนจังมาจังสั้น หมอลำพวงเจ้าหูจักหมอหนางามๆจังสี่เขาเบิ่นว่าหนาคนได้นี่ หน้าหมาบ่แม่น หน้างามๆจังสี่เขาเอิ้นว่าหน้าผาก แขนไม่ใช่แขนเราเอิ้นว่าแขนศอกขาเข่าขาแข้ง อันนี้ท้องใหญ่อันนี้ท้องน้อย ข้อกับบ่แม่นข้อคนนี่เขาเอิ้นว่าคอหอย คอหอย อันนี้มัน เพิ่นว่ามันเน่าในไปแล้วเน่าในแขวในปากนี่ก็มีอันว่าเน่าอีหลีมันตับไตใส่ปอดอีแม่ สังเกตง่ายๆคนงามๆจังซี่ก็ตดเหม็นได้นี่ เพิ่นว่าตดออกปอดหน่อยๆนึงก็เหม็นบ่ใช่ว่ามันเห็นเป็นโตเป็นตอน ตำอิดตดออกก้อนนี่ขี้ออกน้ำหลังคนเฮา ตำอิดตดออกก้อนขี้ออกน้ำหลังได้เอามืองุ้มดังเหม็นจนหากออกเป็นผู้ใดละบอกว่าคนนี่ดี คันเหม็นตดจังซี่บัดยางหนี เหม็นตดยางหนี เหม็น เหม็นหยังอาจารย์ภาค
นั่งเฝ้าเบิดมือก็ได้
เหม็นตัว เหม็นอันนั้นอันนี้ยางใส่เหม็นขี้เป็ดขี้ไก่ขี้งัวขี้ควาย ย่ำมือเศร้ามือสวยกับพ่อทนอยู่แน่แต่เหม็นขี้คนนี่ตีย่าแม่มันนานิวคิ้วตอม แต่ตากับซ่อมเดี๋ยวหากองขี้เด้ สังเกตว่า ย่างไก่กองขี้ไปเอ๊ะมันเหม็นอยู่ใส่ปะ งอกหาดมหา ห่วยมันเหม็นอยู่ดีตัวบ่ได้
ฉี่จังไดสิไปอยู่ซื่อนั่น
มันเคี่ยมกันนั่นล่ะ โอ้บัดโทบัดมันเหม็นอยู่นี่ปอกลาบตับไตจากว่าฉี่ผู้ใดก้อนเฮาขี้แข็ง จังว่าจะไปแพงไว้ บ่แม่นของเฮาจักกันจักอย่างเนาะสังขารสังขารา หน้าผากก็บ่แม่นหน้าคนบ่แม่นหน้าผากขาเขาขาแข็ง แต่หลานไผ่ เฉียวฮักกระดอกกระเดียด เอาลบศูนย์จักบาทเนี่ย จัดสาธิตซะก่อน เสียงหน้าหน่อยค่อยนั่ง จังเอา